สวัสดีค่ะแม่หมอติ่งน้อยมาอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะมากับดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 12 ราศีนะคะประจำวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคม 2563 นะคะแต่ละราศีนะคะเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะกดเข้าไปดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะ จะไปยังคงเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะเราจะมาเริ่มที่ราศีเมษก่อนเลยค่ะ ราศีเมษนะคะได้ Temperance นะคะ เด็กถือดาบ ราชาดาบนะคะในส่วนของการงานนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งทำให้ชาวราศีเมษนะคะจะต้องมีการปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกนะคะพยายามรับมือกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าตัวคุณเองนะคะก็ต้องใช้ทั้งเหตุทั้งผลทั้งความรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเพื่อรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่แน่นอนนะขอให้เชื่อมั่นว่านะคุณจัดการได้เราต้องมีความเชื่อมั่นตรงนี้นะคะแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะมันจะทำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะต้องสู้นะคะมั่นอกมั่นใจในตัวเองด้วยนะเราจัดการได้ทุกอย่างแหละ ในส่วนของการเงินยังมีปัญหาบ้างนะมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจเกี่ยวกับปัญหาการเงินอาจจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยมีวินัยหรือเปล่านะคะ หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นรายจ่ายซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับบริวารลูกหลานบริวารลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไม อันนี้มันต้องจ่ายด้วยเหรอเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะก็หงุดหงิดเล็กน้อยนะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆหรอกนะคะผ่านได้สบายอยู่แล้ว ในส่วนของความรักค่ะคนโสดนะคะก็ แม่หมอมองว่าเราโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของการงานการเงินหรือชีวิตเรื่องอื่นนะคะในส่วนของคนโสดไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ความรักสำหรับคนโสดผ่านไปดีกว่านะคะต่อให้มีคนมาคุยก็ยังไม่ได้ถูกใจเราซะทีเดียวนะคะส่วนคนมีแฟนเนี่ยความสัมพันธ์จะตึงเครียดหน่อยนะค่อนข้างที่จะมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องตัดสินใจนะมีความกดดันเล็กน้อยนะตึงๆกันอยู่กับแฟนเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเรารู้สึกเหมือนว่าเรายังไม่พร้อมจะคุยหรือแฟนไม่พร้อมจะคุยก็ต้องปล่อยไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปกดดันกันและกันอย่าเพิ่งไปเร่งรัดว่าเนี่ยต้องเคลียร์ต้องคุยนะอะไรประมาณเดี๋ยวมันจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะผ่านได้ก็ผ่านไปก่อนนะคะชาวราศีเมษ มาดูพฤษภค่ะ สี่เหรียญค่ะ The Empress แล้วก็1ดาบนะคะในส่วนของการงานดีนะคะมีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าวันนี้มันออกจะนิ่งๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนิ่งๆไปได้เรื่อยๆแต่ว่าก็สำเร็จดีนะคะอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเราก็วางแผนการไปก่อนก็แล้วกันเนาะการเงินดีนะคะราบรื่นมีใช้มีจ่ายนะคะไม่มีปัญหาเลยค่ะการเงินบางทีคุณอาจจะ ต่อให้เรามีปัญหาก็มีคนช่วยนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นตัวเราที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่โดยรวมแล้วสบายใจมากค่ะมีกินมีใช้นะคะใช้จ่ายก็ใช้กับเรื่องกินนั่นแหละนะคะในส่วนของคน ความรักนะคะคนโสดก็น่าจะมีปัญหาในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะเราอาจจะรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ดีแล้วอะไรประมาณเนี้ยมีคนมาคุย ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่นะมันมีบางสิ่งบางอย่างยังค้างคาในใจอาจจะเป็นด้วยเรื่องราวเก่าๆหรือปัญหาบางอย่างของเรานะคะก็ ลำบากหน่อยนะคะในส่วนของคนมีแฟนนะมีปัญหาที่ต้องคุยต้องเคลียร์นะคะ ถ้าเคลียร์ได้แม่หมอมองว่าน่าจะเคลียร์ให้มันจบๆเคลียร์ให้มันเสร็จนะคะเพราะว่าปัญหามันยังเป็นปัญหาแค่เริ่มต้นในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการตรงนี้ได้มันจะไม่บานปลายและความสัมพันธ์ก็จะสามารถพัฒนาต่อไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันค้างคาในใจเราก็มีจังหวะดีๆพูดคุยกับแฟนซะในเรื่องนี้นะคะค่อยๆคุยกันนะ เมถุนค่ะ ราชินีดาบนะคะ The Lovers แล้วก็7ถ้วย การงานนะมีเรื่องต้องเคลียร์มีเรื่องต้องสะสางมีเรื่องต้องจัดการนะคะแต่ว่าด้วยตัวของคุณเองคุณสามารถจัดการได้แหละเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่วันที่ราบรื่นมันเป็นวันที่มีปัญหามาอยู่เรื่อยๆต่อเนื่องกันนะคะแต่ถ้าเรา มุ่งมั่นที่จะจัดการมุ่งมั่นที่จะเคลียร์นะความเอาจริงเอาจังของคุณจัดการได้อยู่แล้วนะคะผ่านได้การเงินก็ดีค่ะนะมีใช้มีจ่ายมีแต่ว่าจะจ่ายมากเกินกว่าปกติคือจ่ายตามใจตัวเองอ่ะต้องบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีวินัยนะคะก็จ่ายเรื่อง งานเลี้ยงปาร์ตี้การกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะการรวมกลุ่มสังสรรค์อะไรแบบเนี้ยนะก็อย่าให้เราเดือดร้อนก็แล้วกันนะคะพอดีพอดีนะแล้วคุณเองคุณก็มีน้ำใจนะคุณใจกว้างนะอาจจะ ไปกันหลายๆคนคุณอาจจะจ่ายเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะคะก็พิจารณาดูเนาะอย่าให้เราเดือดร้อน ความรักคนโสดเนื้อหอมมากมีแต่คนอยากจะคุยวันนี้ต้องบอกว่าแชททั้งวันอย่าให้เสียงานนะคะแล้วคุณเองคุณก็รู้สึกแบบ มันมีแรงกระเพื่อมในความรู้สึกเราจะรู้สึกว่าเราชอบเราวุ่นวายใจกับใครบางคนหรือวุ่นวายใจกับใครหลายๆคนนะคะก็ตั้งสติดีๆก็แล้วกันแล้วก็ อย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าบริหารเสน่ห์จนเกินไปซึ่งถ้าทีเนี้ยพอมาดูในส่วนของคนมีแฟนเนี่ยจะมีปัญหาทันทีเลยมันจะไม่ฟินนะคะคนมีแฟนเพราะว่ามันมีโอกาสจะเกิดปัญหาไปได้ทั้งจากฝั่งของตัวเราแล้วก็จากฝั่งของแฟนเราในเรื่องของคุยซ้อนคบซ้อนคือบางทีมีแฟนแล้วนะแต่พอมีคนมาคุยแล้วบางทีก็เผลอไงเผลอคุยแล้วมันมีโอกาสจะบานปลายได้เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆนะคะ พยายามท่องเอาไว้ว่าเรามีแฟนแล้วเรามีแฟนแล้วประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคมีความสุขกันไป ราศีกรกฎค่ะ The Devil นะคะ The Magician 8 เหรียญนะคะ การงานวันนี้รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎทุ่มเทมากนะคะ คุณเองคุณเอาจริงเอาจังสุดๆ แล้วก็ <laughs> นอกจากเอาจริงเอาจังแล้วทุ่มเททั้งกายทั้งใจจริงๆ มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ อาจจะเช่นเพื่อนร่วมงานหรือสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะทำให้อารมณ์ขึ้นนะคะ หงุดหงิดโมโหนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะใส่ไปแบบว่า พูดจารุนแรงเกินไปนิดนึงใส่อารมณ์มากไปหน่อยเพราะเราคาดหวังกับผลลัพธ์ของงานค่อนข้างมากและพอมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะก็อาจจะมีการใส่อารมณ์ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะพยายามพูดในสิ่งที่ พยายามพูดเบาๆถ้าเรารู้สึกว่าเราอารมณ์ขึ้นโมโหในแง่ก็ให้เงียบๆไว้ก่อนแล้วกันนะคะอารมณ์เย็นลงค่อยพูดค่อยคุยนะคะแต่โดยรวมแล้วมันก็ดีนะเพราะความทุ่มเทยังไงมันก็ดีอยู่แล้วนะคะการเงินรายจ่ายจะเยอะหน่อยนะคะรายรับไม่มีปัญหาคุณมีเงินใช้คุณมีเงินพอใช้พอจ่ายอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้มันจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะก็พิจารณาดูนะคะรายจ่ายก็มันจะเป็นรายจ่ายพวก ความเป็นป๋าของเราหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินการเที่ยวนะคะเราจะใจใหญ่มากกว่าปกตินะคะเรียกได้ว่า มือไวไปนิดนึงนะคะ <laughs> จ่ายเร็วไปหน่อยนะก็ให้คนอื่นช่วยๆจ่ายบ้างนะคะความรักนะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะเราคือจริงๆต้องมีคนมาคุยอะนะคะหน้าไพ่แบบนี้มีคนคุยแต่ว่าเราเองเราไม่สนใจมากกว่าเราโฟกัสในเรื่องของการงานการทำมาหากินของเรามากกว่านะคะความรักความสัมพันธ์ดูไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆคือบางทีคนที่มาคุยก็ดูแบบว่า คล่องไปไหมกระล่อนไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยไม่ไว้ใจเท่าไหร่ทำงานดีกว่านะคะส่วนคนมีแฟนแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์มั่นคงดีนะคะแต่ว่าบางทีเราอย่าทำงานเยอะจนเกินไปจนไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะคือบางทีแฟนเราเขาอาจจะแบบว่าอยากใช้เวลาร่วมกับเราแต่เราเองทำแต่งานนู่นนี่นั่นนะคะไม่มีเวลาให้แฟนเดี๋ยวระวังมีปัญหาขึ้นมานะคนอื่นเขาจะหาเวลาให้แฟนเราแทนตัวเราอะนะคะอ่ะก็หาเวลาคุยกันเยอะๆใช้เวลาร่วมกันหน่อยนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Hangman แล้วก็ไพ่เดท ในเรื่องของการงานนะคะวันนี้น่าจะมีโอกาสใหม่ๆจังหวะใหม่ๆเข้ามานะคะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันเหมือนมันเป็นจุดเปลี่ยนของเราและชาวราศีสิงห์วันนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการงานนะเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราก็เครียดบ้างเล็กน้อยนะเราไม่มั่นใจว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะทำได้นะมันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่กล้าที่จะรับโอกาสใหม่นั้นเพราะเราคิดว่าฉันไม่มีความรู้ด้านนี้ฉันไม่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้รับไว้ก่อนนะคะแล้วเราไปหาความรู้ทีหลัง นะเราก็ค่อยไปพัฒนาตัวเรานะไปหาความรู้เพิ่มเติมไปศึกษาเพิ่มนะหรือบางทีเราต้องไปขอความช่วยเหลือคนที่เขาเชี่ยวชาญมากกว่าเราเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะมันเรียกได้ว่ามันจะพลิกชีวิตของเราเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์อย่ากลัวที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะส่วนการเงินยังมีปัญหาอยู่นะคะก็ต้องวางแผนการเงินใหม่ให้รัดกุมมากกว่าเดิมนะคะ หยิบแผนการเงินเอามาวางใหม่ว่า แบบนี้น่าจะไม่ work แล้วนะคะเราต้องลดค่าใช้จ่ายมากกว่านี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางท่านวางแผนการ จ่ายหนี้นะคะใช้หนี้ใช้สินนะคะก็ต้องวางแผนกันใหม่นะคะวันนี้ไม่เป็นดังที่คิดเท่าไหร่ นะความรักนะคะคนโสดน่าจะเป็นวันที่ น่าจะปล่อยวางอดีตได้แล้วล่ะวันนี้อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณอาจจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วล่ะวันนี้ว่าฉันต้องทิ้งคนเก่าแล้วนะ <laughs> ฉันจะไม่คิดเรื่องการกลับไปแล้วฉันจะก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วประมาณนี้อาจจะเป็นรอยต่อในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะคะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะวันนี้อาจจะได้คุยได้เคลียร์กันก็ได้นะคะอาจจะจบปัญหาหรืออาจจะจบความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมันเป็นวันที่มันเป็นรอยต่อของชาวราศีสิงห์แม่หมอมองว่าเป็นรอยต่อทุกเรื่องเลยอะค่ะ นะคะก็อาจจะมีเครียดบ้างเล็กน้อยก็ต้องยอมรับแล้วก็พยายามที่จะ มั่นอกมั่นใจในการที่จะก้าวต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องยอมรับมันนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีกันย์ค่ะ สี่ถ้วย ราชาถ้วยนะคะแล้วก็สองไม้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเรื่อยๆไปนิดนึงนะคะเราเองเราก็ไม่ค่อยได้แบบว่ากระตือรือร้นอาจจะเป็นเพราะเราเหนื่อยหรืออาจจะเป็นเพราะมันมีอารมณ์เบื่อๆเซ็งๆหน่อยนะคะ อาจจะเป็นด้วยบรรยากาศโดยรวมนะคะในที่ทำงานสิ่งแวดล้อมนะทำให้เรารู้สึกว่าฉันอยากอยู่เฉยๆมั่งจังเลย <laughs> นะก็ต้องประคับประคองกันไปเอาเป็นว่าด้วยสภาวะจิตใจเราเป็นยังไงก็ตามแต่นะคะพยายามดึงเอาความกระตือรือร้นขึ้นมาแล้วก็พยายามทำงานของเราให้เสร็จเรียบร้อยนะคะตามเป้านะคะอย่าให้มันมีอะไรบกพร่องแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะคะการเงินมีปัญหาบ้างแต่ว่าก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนนะมีคนใกล้ชิดคอยให้ความช่วยเหลือเราอยู่หรืออาจจะเป็นตัวคุณคอยช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะแต่โดยรวมไม่ได้เป็นปัญหาหนักนะคะ ความรักนะคะคนโสดน่าจะยังมีแต่เพื่อนนะคะตอนนี้ถ้าจะมีคนคุยก็ยังเป็นคนคุยแบบทางไกลนะคะยังไม่มากกว่าคำว่าเพื่อนนะคุณเองคุณยังรู้สึกว่าคุณอยู่แบบนี้ดีละ <laughs> ยังไม่อยากที่จะไปไกลกว่านี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็ดูกันไปเรื่อยๆ ส่วนคนมีแฟนนะคะความสัมพันธ์ตัวนี้แม่หมอมองว่าก็มั่นคงดีนะคะแต่เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างในใจเราที่อาจจะมีความลังเลมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่ไหมนะอะไรประมาณนี้อาจจะกำลังคิดถึงในระยะยาวว่าเรากับแฟนที่คุยกันอยู่ในตอนนี้นะสามารถที่จะไปไกลกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็ได้นะคะหรือบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันอยู่ไกลกันมีระยะห่างคุณอาจจะกำลังคิดว่าจะรอดไหมถ้ามันห่างกันอย่างนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะก็ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะสำหรับชาวราศีกัน ราศีตุลค่ะ ราศีตุลได้เดอะสตาร์นะคะ เด็กถือเหรียญ The World วันนี้ดีค่ะนะราศีตุลในเรื่องของการงานนะคะคุณอาจจะเน้นในเรื่องของการใช้ความคิดค่ะวันนี้ใช้ความคิดวางแผนใช้จินตนาการนะคะโดยรวมแล้วมันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นข่าวดีโอกาสดีๆนะคะในเรื่องของการงานนะก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าอาจจะเป็นวันที่เราก็วางแผนว่าฉันจะทำอะไรยังไงต่อไปมีข่าวดีๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความหวังงานฉันต้องสำเร็จแน่ๆงานฉันต้องไปโลดนู่นนี่นั่นนะคะก็สบายๆแล้วก็สบายกายสบายใจค่ะวันนี้การเงินก็วางแผนได้ดีแล้วก็จัดการได้ดีด้วยนะคะใช้แต่น้อย <laughs> วันนี้เหลือเก็บค่ะวันนี้เหลือเก็บถือว่าดีอีกวันหนึ่งนะในเรื่องการเงิน ส่วนความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะคะคนโสดน่าจะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆในวันนี้คุณเองคุณก็มีความสุขนะมีคนคุยก็มีความสุขไม่มีคนคุยคุณก็มีความสุขคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีเป้าหมายแล้วนะวันนี้เรามีสิ่งอื่นที่ เราสามารถที่จะทำได้ให้เรามีความสุขมากกว่าแค่เรื่องความรักด้วยซ้ำไปนะคะเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะทำอะไรก็มีความสุขอะ ส่วนคนมีแฟนก็เช่นเดียวกันนะคะเจอกันก็มีความสุขไม่ได้เจอก็มีความสุขเพราะมันมีความเข้าอกเข้าใจนะคะมันมีความเข้าอกเข้าใจมันมีความสมบูรณ์ในตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะบางท่านอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าวันนี้อาจจะได้พูดได้คุยกันนะคะในเรื่องของอนาคตของเรานะการมั่นหมายการแต่งงานการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะบางท่านอาจจะแบบว่า ย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมวันนี้อะไรประมาณเนี้ยนะเป็นวันที่ดีค่ะนะคะสำหรับชาวราศีตุล ราศีพิจิกค่ะ9ดาบนะคะ5ถ้วย1ไม้ราศีพิจิกวันนี้ต้องดูแลหัวใจตัวเองดีๆดูแลหัวใจดูแลจิตใจนะคะวันนี้เป็นวันที่อ่อนไหวนะอาจจะมีเรื่องคิดเรื่องกังวลนะคะการงานก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ นะเรากังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีความสุขการเงินก็เหมือนกันแล้วค่อนข้างกังวลใจเพราะฉะนั้นงานเงินเป็นเรื่องที่ทำให้คุณหวั่นไหวแล้วก็อ่อนไหวมากนะคะชาวราศีพิจิกนะมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างซึ่งปัญหาอาจจะมากน้อยแตกต่างกันไปบางทีปัญหามันไม่เยอะแต่มันเป็นวันที่เราคิดมากเพราะฉะนั้นเราก็จะคิดแต่ในแง่ลบนะดังนั้นชาวราศีพิจิกวันนี้ต้องตั้งสติดีๆนะคะแค่ประคองตัวไปให้ผ่านพ้นวันนี้ไปก่อนนะคะคิดในแง่มุมที่เป็นบวกมากขึ้นปัญหาไหนก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของวันนี้โดยเฉพาะมันเป็นปัญหาของพรุ่งนี้มารืนมาเรื่องไปนะคะเพราะฉะนั้นเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดทั้งการงานการเงินแล้วทุกอย่าง มันให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะส่วนความรักคนโสดนะคะอาจจะ เราคิดเรื่องอื่นน่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคนอยากจะคุยหรือมีการเริ่มต้นอะไรมันก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกอยู่แหละถ้าใจเราแบบว่าอยากที่จะสนใจเรื่องนี้นะคะอาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยอาจจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ก็ต้องลุ้นกันว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะแต่มีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อนะคะส่วนคนมีแฟนวันนี้ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาความไม่สบายใจนะคะถ้าได้พูดได้คุยกันได้เคลียร์ปัญหากันในวันนี้จะดีมากๆนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเคลียร์มากขึ้นแล้วก็อาจจะถ้าจัดการปัญหาได้มันจะไม่บานปลายด้วยนะคะปัญหามันจะไม่ลุกลามเพราะฉะนั้น พยายามติดต่อพยายามพูดพยายามคุยกับแฟนเราให้เยอะๆนะคะในวันนี้มีอะไรคุยกันนะคะ ราศีธนูค่ะ อัศวินดาบนะคะ5เหรียญแล้วก็1เหรียญ ในเรื่องของการงานนะคะไม่ได้ดั่งใจนะชาวราศีธนูนะคะคุณอาจจะมีอารมณ์แบบว่า หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจคือบางทีเราก็ใจร้อนเนาะ <laughs> คุณเองคุณอาจจะคิดว่าคุณทุ่มเทเต็มที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วทำไมมันยังไม่สำเร็จทำไมอันนั้นยังไม่ได้อันนี้ยังไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดมันก็หงุดหงิดหน่อยนะคะต้องระมัดระวังอารมณ์การใส่อารมณ์คำพูดคำจายิ่งถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นยิ่งต้องระวังให้มากนะคะการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงกันจะทำให้งานยิ่งช้าลงไปนะคะควบคุมได้ก็ดีการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะไม่เป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่นะคะก็ต้องหมุนกันหน่อยแต่ว่าก็หมุนได้แหละแต่บางทีไอ้ความกังวลใจของเรามันมากกว่านะคะค่อนข้างที่จะคิดวกวนในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เตรียมเอาไว้นะคะเตรียมแผน1แผน2แผน3ไว้จะทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะคะ ความรักคนโสดก็น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะวันนี้ไพ่ความรักค่อนข้างดีนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ๆแต่เราเองแหละเราจะเหมือนกับว่าเราอาจจะมีปัญหาในการเริ่มต้นอาจจะด้วยเรื่องราวเก่าๆหรือเปล่าหรือบางคนก็วนอยู่กับอดีตนะคะมันจบไปแล้วก็ฉันยังพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วเอาไว้ทำให้ไม่เปิดใจรับ คนใหม่ๆนะคะ ก็ฝากคนโสดราศีธนูไว้นะคะ ถ้ามีโอกาสใหม่เข้ามาก็ รับเอาไว้นะคะอดีตก็ปล่อยไปเนาะส่วนคนมีแฟนแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะแต่ว่าเราต้องมั่นคงให้มากนะต้องรู้จักอดทนและรอคอยเพราะบางทีเรากับแฟนอาจจะมีเวลาที่จะใช้ร่วมกันน้อยนะเราอาจจะมีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจแฟนไม่ค่อยมีเวลาให้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรหวานๆมันดูนิ่งจังเลยตกลงเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความวุ่นวายใจของเรานะคะก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องรอคอยนะคะหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เซอร์ไพรส์เราเราก็ไปเซอร์ไพรส์เขาก็ได้นะคะ เราทำเองนะเขาไม่ทักมาเราก็ทักไปนะคะไม่ต้องไปคิดมากนะคะอ่ะให้กำลังใจนะชาวราศีธนูค่ะ ราศีมังกร8ถ้วยค่ะราชินีเหรียญ Strength นะคะการงานนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีเรื่อง ที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวังเราไม่โอเคเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งสติดีๆแล้วเราก็คิดว่า ฉันก็ต้องก้าวต่อไปล่ะคือบางทีสิ่งที่ผ่านมาบางทีเราอาจจะทำได้ไม่ดีพอนะคะแต่ว่าเราต้องมองไปที่อนาคตว่าโอเควันนี้ล้มเหลวนะคะแต่อนาคตมันต้องดีถ้าเราคิดว่าวันนี้ล้มเหลวอนาคตต้องดีเราก็ต้องมุ่งมั่นต่อไปแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่เราคิดว่าทำแล้วมันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้นก็ต้องทุ่มเทต่อไปนะคะก้าวต่อไปนะคะชาวราศีมังกรนะเรื่องไหนที่มันไม่โอเคก็ทิ้งไปนะคะการเงินดีนะคะคุณเองคุณสามารถจัดการได้ค่อนข้างดีแต่ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะคือบางทีเราจ่ายในสิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไร ถ้าในสายตาคนรอบข้างจะมองว่า ทำไมต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะชอบของแพงชอบของมีราคานะคะ รสนิยมนี้สูงมากนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรารายได้เราสูงมากด้วยเนี่ยก็ไม่เป็นห่วงนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับชาวราศีมังกรที่รายได้เราไม่สูงมากเราก็ต้องวางแผนให้ดีให้รัดกุมนะคะ ในส่วนของความรักนะคะคนโสดก็ยังไม่เจอถูกใจอะค่ะแม่หมอมองว่าคุณมีความสุขกับการอยู่แบบนี้มากกว่านะคะไม่ว่าจะมีคนคุยหรือไม่มีคนคุยคุณมันเป็นวันที่คุณ ไม่อยากสนใจเรื่องนี้นะอยู่แบบนี้ดีละ <laughs> ถึงอยากมีใครก็ไม่เจอถูกใจนะคะส่วนคนมีแฟนเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องมาดูกันในรายละเอียดว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรที่เป็นผู้ชายคุณอาจจะรู้สึกว่ากดดันเล็กน้อยนะรู้สึกไม่ค่อยพอใจแฟนเท่าไหร่นะคะไม่มีความสุขแฟนก็จู้จี้จุกจิกชอบสั่งชอบควบคุมนะไม่ค่อยปล่อยให้เราเป็นอิสระนะก็ยอมเขาหน่อยนะยอมเขาหน่อยหรือบางทีถ้าเรารู้สึกว่ามันมากเกินไปเราก็ค่อยๆบอกเขาก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าบอกแบบรุนแรงนะ <laughs> นะส่วนชาวราศีมังกรผู้หญิงก็ปล่อยแฟนให้เป็นอิสระบ้างบางทีเราต้องรู้ว่าช่วงไหนที่เราต้องคุมช่วงไหนที่เราต้องปล่อยนะคะ อาจจะทั้งใช้ไม้แข็งไม้นวมอะไรอย่างเงี้ยมีจังหวะการใช้จะทำให้แบบว่าความสัมพันธ์มันไปได้ดีขึ้นนะคะ ราศีกุมค่ะ 7 ดาบ 4 ดาบนะคะ แล้วก็ 9 ถ้วยสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการงานนะมีอะไรทำเยอะแยะมากเกินไปนิดนึงนะคะ ในขณะเดียวกันนะต้องบริหารจัดการเวลาจัดลำดับความสำคัญ หรือแม้กระทั่งเตรียมเอาไว้ว่าสิ่งไหนที่ ทำเสร็จแล้วก็ต้องไปทำอะไรต่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เน้นที่ความถูกต้องด้วยนะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่นะคะคือเราทำเยอะเกินไปนะเอาเป็นว่าประคองตัวให้รอดก็แล้วกันนะคะ วิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่นะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะนิ่งนะการเงินค่อนข้างที่จะนิ่งไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นประคองตัวนะคะจะใช้จะจ่ายอะไรคิดก่อนนะคะ ส่วนความรักคนโสดก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะคุณเองคุณยังไม่คิดว่าคุณจะต้องไปลงเอยอะไรยังไงกับใครนะคะมีคนคุยก็คุยนะไม่มีคนคุยคุณก็อยู่กับเพื่อนมีความสุขด้วยแบบว่า ใช้ชีวิตคนเดียวก็ยังมีความสุขนะคะคุณเองคุณมีวิธีที่จะหาความสุขพออกพอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างมากนะคะแต่แม่หมอมองว่าคุณมีคนคุยเยอะ <laughs> นะคะแต่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรกับใครทั้งนั้นส่วนคนมีแฟนนะคะมันอาจจะนิ่งๆไปบ้างนะคะต้องใช้เวลาร่วมกันหน่อยนะคะวันนี้นะนัดแฟนนะคะใช้เวลาร่วมกันนะคะอย่าปล่อยให้มันนิ่งมากเกินไปนะคะเพราะบางทีเราไม่รู้แหละว่าแฟนเราเขา บางทีเขาอาจจะอยากเจอเราแต่พอเราไม่ว่างเขาก็ไปนัดเพื่อนนัดคนอื่นนะคะเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของความหึงหวงความหวาดระแวงเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องรีบนัดแฟนเราก่อนนะคะวันนี้ชาวราศีกุม มาดูราศีมีนนะคะ The Hierophant ค่ะ เด็กถือถ้วยแล้วก็ Justice นะคะสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของ การงานนะคะราบรื่นนะคะราบรื่นผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคอยมีคนคอยให้คำแนะนำนะแล้วตัวคุณเองอาจจะเป็นวันที่แบบว่าเราต้องจัดระเบียบนะจัดระเบียบงานนู่นนี่นั่นเอามาเคลียร์เอามันอันนั้นมาดูใหม่ซิอะไรอย่างเงี้ยและอาจจะเป็นวันที่เน้นไปในเรื่องของการ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะในเรื่องของวิชาการมากกว่าการปฏิบัตินะคะวันนี้ส่วนการเงินอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนใครที่เราโสดเราไม่มีหรอกลูกหลานบริวารที่จะต้องไปจ่ายเงินนะคะมันก็รายจ่ายกับตัวเองนี่แหละก็ต้องมีวินัยหน่อยนะคะมันมีแนวโน้มว่าเราจะจ่ายตามใจตัวเองไปนิดนึงนะคะ วางแผนคือจ่ายไม่ตามแผนนะคะ <laughs> ก็ระวังไว้หน่อยแต่ไม่เดือดร้อนมากนะคะไปได้ไปได้เอาตัวรอดได้ ความรักนะคะ คนโสดนะอยากอยู่แบบนี้มากกว่านะคุณยังไม่เจอคนที่ตรงสเปค <laughs> คืออาจจะมีคนคุย แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณชอบไง เช่น คุณชอบคนที่ มั่นคง คุณชอบคนที่ดูดี คนที่ต้องแบบว่าเข้ากับเราได้ดีที่สุด บางทีอาจจะมีแต่พวกเด็กๆอ่ะมาชอบมาจีบมาคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ใช่ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ยังไม่โดน ยังไม่โดน ในส่วนของคนมีแฟนนะคะ อาจจะ ความสัมพันธ์มันก็ลงตัวดีแหละในระดับหนึ่ง แต่เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะนิ่ง หรือบางทีอาจจะใช้เวลาร่วมกันน้อยไปนิดนึง เราทำงานเขาทำงานนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันราบเรียบนะคะ มันราบเรียบ แต่ว่าจริงๆมันก็ลงตัวนะ เอาเป็นว่านะคะ ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆ หวานมากขึ้นหน่อยนะคะ คุยกันก็อย่าคุยแต่เรื่องงานนะคะ อย่าคุยแต่เรื่องงาน อย่าคุยแต่เรื่องอะไรที่มันจริงจังเป็นเหตุเป็นผล คุยอะไรที่มันไร้สาระบ้างก็ได้นะคะ หรือทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างไปจากเดิมนะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์แบบหวือหวามากขึ้น แล้วก็ไม่นิ่งจนเกินไปนะคะ โอเค ฝากไว้นะคะสำหรับคนทั้ง 12 ราศีนะคะ ดวงประจำวัน พรุ่งนี้นะคะมาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ